นาน
อาโกทินวิทิพคลินิก นานอาโกทินวิทิพคลินิก
คุณช่วยเขาทำไม คุณมีชีวิตสงบสุขที่นี่ได้
วิกฤตนำเรามายังโลกพิลึกนี้ ถ้าโคลูอันทำสำเร็จเขาจะพาเรากลับบ้าน
การเปิดกระบอกนั้นไม่คุ้มค่าเสี่ยงหรอก ไม่ คุ้มสิ
ทุกคนจะตายกันหมด
ทำไมโลกนี้ถึงอยู่ ทั้งที่โลกอื่นตายหมดแล้ว
เพราะเราเหลือโลกนี้โลกสุดท้าย
หุบปากเถอะนะ เราไม่ได้ซัดกันนัวในบาร์มาเป็นชาติแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เราแก้ไขอดีตไม่ได้
คอยดู
เรนนี่